จะพาไปสำรวจห้วยนาน้อยอีกฮะ ด้วยโดรนฮะ EP นะฮะ
นี้ขออ่อนมองง่ายบอกได้เอาไปเลย
สวัสดีครับ ผมบ่าวจ้อยไทบ้านIndychanel นะครับ Let's go
จ้อยไทยบ้านIndychanel
3 2 1 สวัสดีครับ ฝากกดติดตามและฝากกดแชร์ให้ด้วยนะครับ Let's go.
ไปรับชมกันเลยดีกว่านะฮะ ไปกันเลยดีกว่านะฮะ ผมตั้งกล้องถ่ายเอาเด้อ ลงมาถึงทุ่งนาแล้วนะฮะ Let's go.
Sorry ass DJ.
มาค้างตรงนี้ฮะ
You can get some.
ดูนู่นมอไซค์ แม่ข่อยเด้อแม่ข่อยมันเมียข่อยเด้อแม่ข่อยนั่น ไอ้บ่ข่อยโสด